เรามาดูฟางข้าวนะครับที่เกี่ยวไปแล้ว ทิ้งเรี่ยราดนะครับนี่ฮะกองหนึ่งนี่ก็เป็นต้น ส่วนด้านนี้นะครับเป็นข้าวล้ม สังเกตพื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาโรตารี่ใบวายมาปราบดูนะครับว่าจะ ผลงานเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สังเกตไว้เลยนะครับแนวนี้ แนวชิดผนังนะครับ ใบวายก็จะตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายนะครับคำว่าหลากหลายหมายถึงว่าเขาจะไม่แคร์ไม่ได้ซีเรียสว่าหญ้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าว่าเป็นหญ้า ปั่นได้หมดนะครับทั้งฟางข้าว ทั้งใบอ้อยนะครับ ตัวที่เราใช้จะเป็น โรตารี่ใบวายนะครับที่เราใช้อยู่จะเป็นขนาดเมตรสี่สิบนะครับ เก็บตรงนู้นนะครับ มาดูสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้เราตั้งใบมีดนะครับชิดกับพื้นเราจะเห็นพื้นดินนะครับ ด้านขวามือนะตรงนี้ ปั่นไปแล้ว ด้านซ้ายมือยังไม่ปั่นนะครับ ตัว roller ตัวตั้งนะครับเราสามารถตั้งได้ว่าจะเอาแบบ เลียพื้นดินหรือว่าสูงจากพื้นสักสิบเซนก็ยังได้นะครับ ดูครับกองฟาง ด้านนี้นะครับ ยังไม่ปั่นแต่ด้านนี้ปั่นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้กองฟางก็เป็นลักษณะเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งก็จะปั่นตรงนี้นะครับ เที่ยงปั่นออกมาก็เป็นอย่างนี้ฮะ